มนุษย์เราทุกคน ไม่ว่าใครก็ตามมักจะเคยชินกับการอยากได้ดังใจ แม้กระทั่งคนที่ดูเหมือนไม่เอาแต่ใจเลย คนที่พยายามเข้าใจคนอื่น เห็นอกเห็นใจโลก ก็ยังแอบมีความหวังลึกๆว่า ขอแค่ให้ตัวเองไม่เอาแต่ใจก็พอ เห็นไหมคะว่าแม้การไม่เอาแต่ใจก็ยังกลายเป็นสิ่งที่เราอยากได้อยู่ดี และนั่นแหละคือธรรมชาติของจิตใจคน เรามีความต้องการละเอียดอ่อนแฝงอยู่ในแทบทุกการกระทำ บางทีเราอยากถูกมองว่าเป็นคนดี บางทีเราก็อยากเข้าใจโลก เพื่อให้โลกตอบแทนเราด้วยความเข้าใจกลับมาบ้าง แล้วอะไรคือทางออก บางทีคำตอบอาจจะไม่ใช่การเลิกอยาก แต่เป็นการรู้ทันความอยากค่ะ และอยู่กับมันโดยไม่ต้องวิ่งตามมันตลอดเวลา แล้ววันนี้เรามีเทคนิค 10 อย่างที่จะมาช่วยให้เราจัดการเรื่องเหล่านี้ได้ค่ะ เป็นปกตินะคะที่คนเราทุกคนจะไม่สามารถจะควบคุมทุกอย่างบนโลกได้ แต่สิ่งที่เราทำได้นั่นก็คือการควบคุมตัวเอง อย่างที่บอกเราอาจจะคิดว่าเราควบคุมสถานการณ์ภายนอกไม่ได้ แต่จริงๆแล้วมันมีเทคนิคเหมือนกันนะคะว่าเราสามารถทำให้สถานการณ์ภายนอกที่มันไม่เป็นใจเนี่ยมันกลับมาเป็นสถานการณ์ที่เป็นใจกับเรามากขึ้นได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องราวในวันนี้นะคะ ก็จะเป็น 10 หัวข้อเชิงจิตวิทยาที่เราสามารถนำไปใช้ได้ทุกวัน แล้วก็สามารถควบคุมสิ่งที่เราอยากควบคุมได้ดีขึ้นด้วยค่ะ ข้อแรกเขาบอกว่าต้องมีการเว้นจังหวะให้เป็นค่ะ เรียกว่า the pause นั่นเอง ข้อนี้เป็นข้อที่น่าสนใจมากเลยนะคะ ซึ่งตัวดิฉันเองก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ควรจะทำเป็นอย่างยิ่ง ว่าเวลาเราจะถามอะไรใครนะคะ แล้วคำตอบเนี่ยมันยังไม่เคลียร์ ก็อย่าเพิ่งไปขัดในสิ่งที่เขากำลังพูด อย่าเพิ่งพูดแทรก ให้เราควรจะต้องเว้นจังหวะนิดนึง แล้วรอดูว่าเขาจะพูดอะไรต่อ ตรงนี้มันไม่เพียงแค่เป็นการเว้นจังหวะให้เป็นเท่านั้น แต่มันคือมารยาทในการฟังด้วยนะคะ เพราะว่าคนส่วนใหญ่เวลาที่ตอบคำถาม มักจะไม่ได้เตรียมตัวล่วงหน้า เขาอาจจะพูดได้แค่ครึ่งเดียว แล้วติดอยู่ในความคิด แต่ถ้าเกิดว่าเรารอให้เขาพูดต่อได้อีกนิดนึงเนี่ย คำตอบดีๆเนี่ยมันอาจจะออกมาหลังจากที่เขาได้มีเวลาคิดอีกนิดนึงก็ได้ค่ะ เรื่องนี้ตัวเองนะคะ ส่วนตัวเนี่ยก็เคยลอง ซึ่งก็รู้สึกว่ามันได้ผลมากเลยแหละ โดยเฉพาะเวลาที่เราจะเจรจาหรือว่าเวลาที่เราฟังใครเล่าเรื่องสำคัญสำคัญ ความเงียบมันไม่ใช่แค่การที่เราให้เวลาเขา บางคนอาจจะรู้สึกว่าปล่อยให้เงียบนานๆ มันเหมือนเดดแอร์ มันเหมือนรู้สึกอึดอัด แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันคือสัญญาณที่เรากำลังส่งไปบอกคนที่กำลังพูดกับเราเนี่ยว่าตัวเรากำลังรอฟังเขาอยู่นะ และนั่นมันคือสิ่งที่เป็นการเคารพในสิ่งที่อีกฝ่ายกำลังจะพูดให้เราฟังด้วยค่ะ ข้อ 2 เขาบอกว่าเวลาที่เราจะขออะไรจากใครเนี่ย อย่าขอเปล่าๆค่ะ ให้ offer ก่อน ก่อนที่จะขอ offer คือการให้ ถ้าจะขออะไรจากใครโดยเฉพาะคนที่ยังไม่สนิทกับเรานะคะ อย่าเริ่มจาก พี่ครับ ขออันนี้หน่อย แบบนี้คนฟังจะเริ่มตั้งการ์ดกับเราทันที แต่ถ้าลองเป็นฉันมีอะไรดีๆมาแบ่งปัน แล้วอันเนี้ยเธออาจจะได้ประโยชน์ด้วยก็ได้ หรือว่าคุณอาจจะได้ประโยชน์ด้วยก็ได้นะ ถ้าแบบนี้เนี่ยคนฟังเขาจะอยากเปิดใจมากกว่าค่ะ เคยลองวิธีนี้ตอนขอความช่วยเหลือจากคนที่ไม่รู้จักมาก่อน แค่เปลี่ยนโทนจากการขอเป็นการมอบโอกาสให้เขา ผลลัพธ์เปลี่ยนเลยค่ะ คนเราจะรู้สึกว่าเขาจะได้อะไรกลับไปด้วย ไม่ใช่แค่ให้เราแค่ฝ่ายเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะขออะไรจากใคร ลองให้ข้อเสนอเขาไปก่อน เราก็อาจจะได้สิ่งดีๆกลับมา มากยิ่งกว่าเราคาดคิดก็ได้ค่ะ ข้อ 3 ควบคุมอารมณ์ มันคือการลดความคาดหวังไปในตัวด้วยค่ะ อันนี้ค่อนข้างจะ ยากนิดนึงสำหรับการที่บางทีเรามีความคาดหวังในสิ่งที่เรา กำลังจะทำหรือกำลังจะไปหรือกำลังจะไปเจออะไรสักอย่าง สมมุติเราจะเดินทางไปที่ไหนสักที่หนึ่งไปโรงแรมไปพักโรงแรมสักแห่งหนึ่งสมมุตินะคะ แล้วเราก็ คาดหวังแล้วแหละว่าบริการมันน่าจะเป็นประมาณนี้แบบนี้ ระดับนี้ที่เราคิดไว้ในหัวนะคะ แต่พอไปถึงเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิด มันก็จะยิ่งทำให้เราเสียอารมณ์ใช่ไหมคะ เพราะว่ามันไม่เป็นอย่างที่เราหวัง ทีนี้ว่าพอมันไม่เป็นอย่างที่เราหวังเนี่ย ความคิดลบๆเนี่ยมันก็จะวนเวียนอยู่ในหัวเราตลอด แต่ถ้าหากว่าเราลองลดความคาดหวังลงนะคะ มันเท่ากับเราเนี่ยได้ควบคุมอารมณ์ตัวเองด้วย บางครั้งบางที่บางเวลาเนี่ยเราไปแบบไม่หวังอะไรเลย มันกลับ มีความสนุกเกิดขึ้นอย่างไม่คาดคิด ทุกอย่างมันกลายเป็นของขวัญเข้ามาโดยที่เราก็ ไม่นึกว่าจะเกิดขึ้นกับเรา นี่แหละค่ะ มันจะเป็นวิธีที่จะช่วยให้เราควบคุมอารมณ์ได้ดีขึ้นด้วยค่ะ ข้อ 4 นะคะ ทดสอบความจริงใจของคน วิธีนี้นะคะ เคยได้ยินไหมคะว่าเวลาที่เราจะรู้จักนิสัยใคร ให้ดูว่าเขาปฏิบัติกับคนที่ไม่มีประโยชน์อะไรกับเขายังไง อันนี้อาจจะลองในมุมสมมุติว่าเราไปกับเพื่อนนะคะ หรือไปกับ คนที่เรากำลังคบหาอยู่นะ ไปร้านอาหาร หรือว่าไปที่ไหนก็ตามที่จะ มีพนักงานเสิร์ฟ หรือว่ามีรปภ.อะไรแบบนี้นะคะ ดูว่าคนคนนั้นเนี่ยเขาพูดจาแบบไหนกับ น้องๆที่ให้บริการเหล่านี้นะคะ แค่นี้เราก็จะเห็นแล้วล่ะค่ะว่าคนคนนี้เนี่ยเขาเคารพความเท่าเทียมกันหรือเปล่า พูดง่ายๆก็คือว่าคนคนนั้นเขาปฏิบัติต่อคนที่ไม่ได้มีผลประโยชน์ให้กับเขาแบบไหน ซึ่งจิตวิทยาข้อนี้นะคะ มันก็จะทำให้เราเนี่ยมองคนออก และนี่แหละค่ะก็จะเป็นวิธีการที่เราจะ จัดการกับความสัมพันธ์ได้ ควบคุมความสัมพันธ์ได้ว่าเรายังจะควรคบกับ คนคนนี้ต่อไปอีกหรือเปล่า ข้อ 5 ค่ะ เวลาสถานการณ์ที่ไม่ได้ดั่งใจของเราเนี่ย มันจะเกิดอาการเครียดขึ้นมาใช่ไหมคะ แล้วบางคน ไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยมีวิธี ลดความเครียดของตัวเองแบบไหน อย่างหนึ่งนะคะ เขาบอกว่า คนที่มีหมากฝรั่งติดตัวไว้เนี่ย มันก็จะทำให้ช่วยลดความเครียดได้เยอะมากเลยนะคะ มีงานวิจัย 8 งานที่เอาคนหลายร้อยคนมาทำเทส แล้วก็ ถูกวิจัยเรื่องต่างๆต่างกัน มาเคี้ยวหมากฝรั่ง ปรากฏว่าการเคี้ยวหมากฝรั่งมันทำให้คนคนนั้นลดความเครียดแล้วทำให้โฟกัสกับงานตรงหน้าได้ดีขึ้น แก้ปัญหาได้ดีขึ้น แก้โจทย์เลขได้ดีขึ้นด้วยนะคะ อันนี้ไม่ได้บอกว่าให้ทุกคนต้องไปเคี้ยวหมากฝรั่งนะคะ แต่กำลังจะบอกว่าถ้าเราต้องรู้ว่าอะไรช่วยลดความเครียดเราได้ อันนี้มันก็จะเป็นจุดที่จะสามารถช่วยให้เราเนี่ยนำเอามาใช้ได้จริง ยกตัวอย่างอย่างบางทีเรามีความตื่นเต้นใช่ไหม มันก็จะรู้สึกเหมือนกระอักกระอ่วนอยากอาเจียน แต่พอมันได้ทำเรื่องนั้นผ่านไปแล้วเนี่ย อาการนั้นมันหายไปเลย แต่ก่อนที่จะทำมันจะมีอาการประหม่านู่นนั่นนี่เยอะแยะไปหมด ก็เป็นวิธีอย่างหนึ่งละกัน ถ้าใครเอาหมากฝรั่งไปเคี้ยวแล้วทำให้ลดความเครียดตรงนั้นได้ หรือว่าหลายๆคนอาจจะมีวิธีของตัวเองอยู่แล้วนะคะ ก็ นั่นแหละค่ะ ก็เอาวิธีนั้นมาใช้ได้เลย เพราะมันก็จะเป็นการแฮกสมองให้เราเนี่ย พลิกสถานการณ์จากการมีความเครียดกลายเป็นสิ่งที่เราควบคุมความเครียดของเราได้ค่ะ จิตวิทยาในการแฮกสมองข้อที่ 6 นะคะ เขาบอกว่า ถ้าคุณอยากเรียนรู้อะไรให้ลึกซึ้งและจำได้ดี ให้คุณเอาเรื่องที่คุณรู้ ไปบอกต่อ หมายถึงว่าเวลาที่คุณได้ไปเรียนรู้มาเนี่ย มันคือการที่คุณ ได้นำเอาข้อมูล input เข้ามาหาตัวเอง แต่ถ้าหากว่าคุณเนี่ยได้เอาข้อมูลที่คุณรับมาส่งต่อออกไป หรือว่าเผื่อแผ่ให้คนอื่น มันจะทำให้เรื่องนั้น ทำให้คุณเนี่ยเข้าใจเรื่องนั้นได้อย่างลึกซึ้งขึ้นค่ะ ในที่นี้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้หมายความว่าจะต้องไปนั่งสอนคนอื่น มันอาจจะเป็นการที่เราฟังมาแล้วเรามาเล่าเหมือนอย่างที่ตอนนี้มาเล่าให้คุณผู้ฟังฟังแบบนี้นะคะ ก็เป็นการที่เราสามารถที่จะถ่ายทอดเรื่องราวต่อไป แล้วมันก็จะยิ่งทำให้เราเข้าใจเรื่องนั้นลึกซึ้งมากขึ้นด้วยค่ะ ข้อ 7 นะคะ ข้อนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าหลายๆคนเป็นกันเยอะมาก ส่วนมากแล้วคนเรามักจะชอบอยากเล่าเรื่องของตัวเองถูกไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนก็ตาม เวลาเราเจอคนปุ๊บเราก็อยากจะบอกเรื่องตัวเองก่อน แต่จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าหากว่าเราอยากที่จะคอนโทรลสถานการณ์ หรือทำให้บริบทของการสนทนา หรือการพบปะนั้นเนี่ย มันทำให้เรา control ได้มากกว่า เราควรจะต้องเป็นคนที่ตั้งใจฟังคนอื่นค่ะ หลายๆครั้งมันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์เรานะคะ ที่จะต้องพยายามโชว์ว่าตัวเองรู้มากรู้เยอะเพื่อให้คนอื่นประทับใจ เพื่อให้เขาเห็นว่าเราเก่งเรามีความรู้ แต่จริงๆแล้วคนที่ฟังเก่ง จะดูฉลาดกว่าคนที่พูดเยอะเสมอ ถ้าเรายอมเป็นคนที่รู้ไม่หมดบ้าง แล้วเปิดโอกาสให้คนอื่นได้แสดงเห็นมุมมองใหม่ๆบ้าง มันจะทำให้เราเป็นคนที่คนอื่นรู้สึกว่า โอ้ คนนี้เป็นคนน่ารักมากๆเลย อยู่ด้วยแล้วสบายใจ และก็ไม่รู้สึกว่าตัวเขาเนี่ยไม่รู้สึกว่าโดนตัดสินตลอดเวลา แบบนั้นนะคะ ก็จะทำให้เราเป็นคนที่ควบคุมสถานการณ์ อะไรที่มันไม่เป็นดั่งใจให้มันอยู่ในความควบคุมของเราได้ค่ะ ข้อ 8 ค่ะ ความมั่นใจไม่ใช่ต้องส่งเสียงดังเสมอ หมายถึงว่าเวลาที่เราจะพูดอะไรที่สำคัญสำคัญกับ ใครก็ตาม เราไม่ต้องพยายามที่จะตะโกน แต่ให้พูดให้ช้า นิ่ง แล้วก็ชัดค่ะ เพราะว่าคนที่มั่นใจจริงๆเนี่ย เขาไม่จำเป็นต้องส่งเสียงหรือแผดเสียง หรือว่าใช้พลังเยอะๆ บางทีเราอาจจะคิดว่า ต้องพูดเร็ว ต้องเสียงดัง เพราะพูดช้าก็กลัวคนจะไม่ฟัง คิดว่าพูดช้าแล้วคนจะเบื่อ แต่พอได้เปลี่ยนกลับมาพูดช้า มันอาจจะกลายเป็นว่า คนกลับจะอยากฟังจนจบ เพราะมันเหมือนมีพลังที่ดึงดูดมากกว่า เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าเวลาที่เราดูนิ่งเนี่ย และรู้ว่าเรากำลังพูดอะไร มันจะทำให้เราเป็นคนดูมีเป้าหมายและทิศทางมากกว่า ข้อ 9 เวลาที่เราจะให้ใครทำอะไร หรือ ลงมืออะไรสักอย่างเพื่อเรา สิ่งที่ เราควรจะมีให้กับคู่สนทนาหรือว่าอีกฝ่ายที่เรามีปฏิสัมพันธ์ด้วยเนี่ย คือการจะต้องมีตัวเลือกให้เขาค่ะ เพราะว่ามันเหมือนเป็นคล้ายๆเราใช้เทคนิคการขาย แทนที่จะบอกว่า เธอควรทำแบบนี้นะ ให้เปลี่ยนเป็น คิดว่าอันไหนที่มันเหมาะกับคุณ ซึ่งในตัวเลือกเหล่านั้นเนี่ย มันก็เสมือนเราได้ชี้นำไปแล้ว แต่ว่า คนที่ฟังเขามีสิทธิ์ได้เลือก เพราะฉะนั้นเขาก็จะคิดว่าเขาเป็นคนเลือกเอง เป็นคนตัดสินใจเองค่ะ เพราะว่าเวลาที่คนคนนั้นได้ตัดสินใจเองนะ เขาจะรู้สึกว่าตัวเขาเป็นคนเลือก และตัวเขาจะรู้สึกดีกว่า แม้ว่าเราจะเป็นคนเตรียมทางให้เขาแล้วก็ตามค่ะ ข้อ 10 เวลาที่เราอยู่กับคนหมู่มากเนี่ย ก็มักจะเกิดเหตุการณ์ว่ามากคนมากความใช่ไหมคะ แล้วเราก็จะรู้สึกว่า มันก็เป็นสถานการณ์ที่เราคอนโทรลยากอีกแล้ว สิ่งที่สำคัญก็คืออย่าเพิ่งพูดอะไร ถ้ายังไม่ชัดว่าทำไมคุณจะต้องพูดค่ะ อันนี้คือดีมากๆ เพราะว่า ก่อนที่เราจะพูดอะไรสำคัญสำคัญให้เราถามตัวเองก่อนว่า เราพูดเพราะเราอยากได้อะไร หรือเราพูดเพราะมันเป็นประโยชน์จริงๆหรือเปล่า บางครั้งเราพูดแค่เพราะอยากแสดงจุดยืน อยากเอาชนะ หรือว่าการอยากให้คนเขารู้ว่าเราถูก แต่ถ้าความเงียบหรือการเว้นไว้เฉยๆ มันจะทำให้สถานการณ์ดีขึ้น ก็ควรเลือกที่จะเงียบดีกว่าค่ะ หรือถ้าหากว่าคุณเงียบแล้ว แต่ว่าคนอื่นก็ยังไม่ยอมเงียบ มันยังมีเรื่องของการพูดเล่ากันให้มากคนมากความอีก ฟังเรื่องราวนี้ดูนะคะ มันมีชายคนหนึ่ง เดินทางมาหานักบวชท่านหนึ่ง แล้วเขาก็พูดอย่างกระวนกระวายว่า ท่านนักบวช ข้ามีเรื่องจะเล่าให้ท่านฟัง เรื่องของเพื่อนท่านคนหนึ่งน่ะ ข้าไปรู้มาว่า นักบวชคนนั้นพอเห็นชายผู้นั้นกำลังจะเล่าเนี่ย นักบวชก็เลยถามว่า ก่อนที่ท่านจะเล่า ข้าขอถามท่านสัก3ข้อ ถ้าท่านตอบได้ ข้าก็จะฟังสิ่งที่ท่านจะเล่า ชายคนนั้นก็เลยพยักหน้า นักบวชก็เลยถามชายคนนั้นว่า สิ่งที่เจ้ากำลังจะพูดเนี่ย เป็นความจริงแน่นอนหรือเปล่า ชายคนนั้นก็ชะงักไปแล้วก็ตอบว่า ข้าก็ไม่แน่ใจ ข้าได้ยินเขาพูดมาอีกทีหนึ่ง นักบวชพยักหน้าเบาๆ แล้วก็ถามข้อที่2ต่อว่า แล้วสิ่งที่ท่านจะพูดนั้นเป็นสิ่งที่ดีงามหรือเปล่าล่ะ ชายคนนั้นลังเลก่อนจะตอบมาว่า ข้าคิดว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องดีงามนะ มันอาจจะทำให้คนฟังมองเขาไม่ดีก็ได้ ทีนี้นักบวชก็เลยถามข้อที่3กับชายคนนั้นว่า อ่ะ ถ้าอย่างนั้นสิ่งที่เจ้าจะพูดเป็นสิ่งที่ไม่เป็นความจริงแน่นอน แล้วเจ้าเองก็บอกว่าไม่เป็นสิ่งดีงาม แล้วอย่างนี้สิ่งที่เจ้าเล่าเนี่ยจะมีประโยชน์กับข้าไหม ชายผู้นั้นก็ก้มหน้าแล้วอึกอักตอบว่าอาจจะไม่มี แต่ข้าแค่รู้สึกอยากจะพูดให้ท่านฟังเท่านั้น นักบวชก็เลยยิ้มแล้วพูดว่า ถ้ามันไม่จริง ไม่ดี และไม่เป็นประโยชน์ ข้าคงไม่มีเหตุผลใดที่จะรับฟัง คำพูดที่ไม่มี3สิ่งนี้คือของหนักที่ไม่ควรส่งต่อ เพราะฉะนั้นถ้ายังมีใครที่อยู่รอบๆตัวคุณไม่ยอมที่จะนิ่ง คุณก็ลองใช้3เหตุผล 3ข้อนี้บอกกับเขาดูค่ะ ธรรมชาติของมนุษย์นะคะ มักจะไวต่อเรื่องดราม่า เรื่องฉาว และก็เรื่องของคนอื่นมากกว่าเรื่องของตัวเองอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นหลายคนอาจจะไม่ทันรู้ตัวด้วยซ้ำ ว่าการที่เรารีบฟัง รีบเชื่อเรื่องของคนอื่นนั้น มันไม่ใช่เพราะอยากรู้อย่างเดียว แต่เพราะว่ามันเติมความรู้สึกบางอย่างในตัวเรา เช่น เราอาจจะรู้สึกว่าเราเหนือกว่า เราเป็นฝ่ายถูก หรือแค่ความสนุกจากการได้จับผิดคนอื่น โดยที่เราไม่ต้องรับผิดชอบอะไร เพราะฉะนั้นหลักการ 3 ข้อที่นักบวชถามกับชายผู้นั้น ก็เป็นเรื่องที่สามารถนำมาใช้ได้ในชีวิตประจำวันเลยล่ะค่ะ ก่อนที่จะฟังอะไรให้หยุดก่อนแล้วถามใจตัวเองว่าเราได้อะไรจากเรื่องนี้ ฟังโดยไม่ต้องเสริมไม่ต้องรีบสรุป แล้วฝึกดูจิตตัวเองทุกครั้งที่เราอยากพูดเรื่องคนอื่น ก่อนจะฟังเรื่องของคนอื่น หรือก่อนจะพูดเรื่องของคนอื่น ลองถามตัวเองสั้นๆว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของเราหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่ก็แค่ยิ้ม และไม่จำเป็นต้องเก็บมันมาไว้ในใจค่ะ ทั้งหมดนี้คือ 10 เทคนิคจิตวิทยาที่ไม่ได้เอาไว้ควบคุมคนอื่นนะคะ แต่เอาไว้ควบคุมตัวเองในทุกสถานการณ์ เพราะสุดท้ายคนที่นิ่งพอ รู้พอและเข้าใจพอ คือคนที่ควบคุมได้ทั้งสถานการณ์และหัวใจคนอื่น โดยไม่ต้องออกแรงเลยค่ะ ถ้าคุณชอบเนื้อหาดีๆแบบนี้อย่าลืมฝากกดติดตามและกดไลค์นะคะ ใครใช้เทคนิคข้อไหนแล้วถูกใจหรือได้ผล ลองเขียนมาเล่าให้ฟังคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ